สวัสดีครับ อยู่ทางแยกสุวรรณภูมิครับ เลี้ยวซ้ายไปสุรินทร์นะ เลี้ยวขวาเข้าจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้เราตรงไปทางนี้นะฮะ ไปตามถนนสองสามสอง นี่ แยกสุวรรณภูมินะ แยกเมื่อกี้นะครับ ถนนเส้นนี้สองสามสอง กำลังขับรถไปถนนมิตรภาพนะ ไปออกมิตรภาพ อันนี้ก็ไปมหาสารคาม สี่สิบสี่ กิโลนะ ไปทางนี้ได้ฮะ อำเภอวาปีปทุมก็ สี่สิบสาม กิโลครับ มหาสารคามก็ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ กิโล มันมีทางแยกอยู่ฮะ ตรงไปกุมภาวาปีปทุม แล้วเลี้ยวขวาก็เป็น มหาสารคาม นี่ มีไหมครับ มีไหม ปั๊มปั๊มปั๊ม มหาสารคามตรงไปนะครับ เราก็ตรงไปเรื่อยๆก่อน แยกนี้ก็เราไม่เลี้ยวนะ ไปแยกไปเลี้ยวแยกหน้าครับ แยกนี้ก็ชื่อว่าแยก จตุพักษ์ จตุรพักษ์ พิมานนะครับ เราไปแยกแยกหน้านะ ถนนสองสองสามสอง เลี้ยวขวาก็เป็น ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนะ อันนี้เราวิ่งไปกรุงเทพนะ ไปทาง ไปหาถนนใหญ่ก็คือถนนมิตรภาพ ร้อยเอ็ดสามกิโลให้เลี้ยวขวาครับ อำเภอกุมวาปีปทุมก็วาปีปทุมก็ เลี้ยวซ้าย เพื่อนๆมาก็ก็ไม่หลงนะมีป้ายบอกตลอดเส้นทางไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนครับ เอาไม่ว่าถ้าไปไม่ถูกก็กด Google Map แต่ว่าอัปเดตถนนให้ดูแค่นั้นเองว่าสภาพถนนเป็นยังไง
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า
เดี๋ยวเราเปลี่ยนถนนจากสองสามสองเป็น สองศูนย์สี่ห้านะครับ ไปทางอำเภอวาปีปทุม เลี้ยวขวาร้อยเอ็ดตรงไปมหาสารคามกาฬสินธุ์นะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า อีก สามสิบห้า กิโลเมตร
ไปสามห้ากิโลก็ถึงอำเภอ กุมภาวาปีปทุมแล้วครับ ปั๊มตทก็อยู่ฝั่งขวาได้อีกนะ บุรีรัมย์นี่ ร้อยสี่สิบแปดนะตรงไป อำเภอวาปีปทุมก็สี่สิบเอ็ดนะอำเภอศรีสมเด็จยี่สิบโล ถนนสองศูนย์สี่ห้าตอนนี้ก็อยู่บ้านเหล่าเรือ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะถือว่าอยู่เขตอำเภอเมืองอยู่ รถเยอะนะช่วงเย็นนะหกโมงห้าโมงครึ่งแล้ว มีทั้งผิดกฎจราจรมีทั้งโอ้โหเยอะ สองศูนย์สี่ห้าครับ อันนี้ปรับแสงหน่อยอ่ามืดปรับแสงสว่างหน่อยอ้าวทำไมมันมืดอีกอ่ะ ไอ้ปรับแสงทำไมมันอยู่มัน ไม่บล็อกแสงไว้ รถเยอะครับรถเยอะ ปั๊มไปไหนหมดแล้วเนี่ย ปั๊มเล็กก็ได้ มีตลาดครับ ตลาดหรือตลาดโต้รุ่งก็ไม่แน่ชัดแต่รู้ว่าเป็นเมือง นี่อยู่ไหนหมดแล้วปั๊ม โอ้นู่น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 ปตทอยู่ข้างหน้านู่น ปตท มันมืดแล้วฮะตอนนี้ก็ห้าโมงสามสิบเจ็ด นี่ประตูวัดสวยงามครับท่านผู้ชม วัดป่าบากอยู่เขตอำเภอเมืองตำบลขอนแก่นจังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชม ตำบลป่าบาก ตำบล อำเภอเมือง ตำบลขอนแก่นขอโทษที เออชื่อแปลกนะว่าชื่อเอาชื่อจังหวัดขอนแก่นมาเป็น ตำบล บ้านป่าบาก อยู่เขตอำเภอเมืองครับ ขอโทษนะวัดป่าบาก ตำบลขอนแก่นอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า รีวิวเก้าปั๊มปตทนู่นตรงนู้นกวางนู่นเติมเงินนะ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารเนี่ยเบซอน
อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า
โอเคครับจบตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข